งานประจำที่แรกสำคัญมากที่สุดใช่ไหมคะทุกคน ยากลำบากมาก กดดันตัวเองเยอะมากแบบว่า
เป้าหมายของฉันในชีวิตคืออะไร Passion ของเราคืออะไร การทำสิ่งนี้มันไม่ใช่ Passion ของเรา
เฮ้ยพี่ไอเครียดกดดันด้วยเหรอ เออสิคะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิปนั่งพูดคุยเมาส์มอยใน topic ที่ไอรู้สึกว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ที่เพิ่งจบเพิ่งกำลังจะทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะหรืออาจจะไม่ใช่น้องอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นใครก็ตามที่อาจจะกำลังรู้สึกอะไรสักอย่างอยู่เพราะตอนนี้ไอก็กำลังรู้สึกอะไรสักอย่างอยู่แล้วก็รู้สึกว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นคลิป life coach บอกว่าควรอย่างนี้ควรอย่างนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้คือไม่ใช่
Disclaimer icepadie ไม่ใช่ life coach และไม่อยากเป็น life coach นะคะ
แต่รู้สึกว่ามีประเด็นที่อยากจะชวนพูดคุยถามความเห็นอยากให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นอยากให้ทุกคนได้มาคุยกัน
ซึ่งจริงๆจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยไออยากทำมานานหลายปีมากแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสทำสักทีแต่วันนี้รู้สึกว่าเออไหนลองมานั่งเล่ากันสักหนึ่งทีก็แล้วกัน
ด้วย topic ที่ว่าทำงานประจำเป็นฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของกิจการอันไหนมันดีกว่ากันควรจะทำอะไรดีในขณะที่ต้องบอกว่าไอซ์เคยเป็นมาแล้วครบทุกรูปแบบนะคะเป็นพนักงานประจำธรรมดาก็เคยเป็นฟรีแลนซ์ก็เคยแล้วก็ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจก็เคยอยากมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่รู้สึกว่าเคยประสบพบเจอมาเนาะเคยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าถามว่าอันไหนดีที่สุดอะจริงๆมันน่าจะไม่มี choice ไหนที่ดีที่สุดเสมอไปรู้สึกว่าคำว่าดีที่สุดอะมันจะต้องดีที่สุดสำหรับตัวเรา
ตัวเรานี้ของเรานี้ว่าเราเหมาะแล้วก็ชอบที่จะทำอะไรเนาะ
ซึ่งไอคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดอาจจะต้องเขียนข้อดีข้อเสีย pros and cons ว่าแต่ละอย่างแต่ละแบบเนี่ยมันดีกับเราหรือว่าไม่ดีกับเรายังไงบ้างเรื่องของไอประสบการณ์ตอนเป็นพนักงานประจำเนี่ยก็คือพูดเลยว่าเป็นงานแรกที่เข้าไปเริ่มทำคือ1 2 3เดบิวต์ด้วยการเป็นพนักงานประจำก่อนเลยเพราะว่า
ช่วงยุคสมัยนั้นอะมันเป็นอะไรที่ฮิตค่ะทุกคนคือเพื่อนๆทุกคนอะจะมีงานประจำเป็นของตัวเองกันหมดเลยจะทำให้เรารู้สึกว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้วทั้งกลุ่มมีงานกันหมดแล้วฉันต้องยังไงบ้างก็เลย apply ใบสมัครไปแล้วก็อันนึงสองซ้ำได้ทำงานประจำซึ่ง
ตอนนั้นน่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากมันเป็นงานที่หนักมากรู้สึกว่าตัวเองอะต้อยต่ำแล้วก็กระจอกงอกง่อยมาก
คือนึกออกไหมว่าโลกของการเรียนรู้ที่เราเรียนมากับ1 2 3เดบิวต์การทำงานอะเฮ้ยโลกมันคนละเรื่องกันกูไม่เห็นได้สอนอันนี้เลย
มันต้องเป็นอย่างนี้หรอ คือมันเป็นคนละโลก เป็นคนละแบบใหม่หมดเลย รู้สึกว่าตอนที่เราเปลี่ยนผ่านจากการเรียนไปทำงานอะเป็นช่วงที่ยากลำบากมากเลยก็รู้สึกว่างานแรกของไอ้มันก็ยากจริงๆ ไอ้จำได้ว่ามันมีช็อตที่แบบว่ารู้สึกว่าเต็งกระจอกอะ
เหมือนแบบเข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำเหมือนแบบทำไมเราถึงทำไม่ได้ทำไมเราถึงไม่เก่งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ร้องไห้ในออฟฟิศจริงจังอะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลยอะมันไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบเราเคยทำมาก่อนเลยแม้แต่นิดเดียว และที่บอกว่าทำงานหนักก็คือทำงานจันทร์ถึงศุกร์แหละ แต่ว่ามักจะมีวันเสาร์ด้วยเสมอๆ แล้วก็การเลิกงานเป็นเวลาคือไม่มีอยู่จริง
คือก็คือกลับบ้าน2 ทุ่ม3 ทุ่มตลอดเวลาแล้วเงินเดือนก็น้อยมากใช้ไม่พอด้วยก็เลยต้องแบบมี job เสริมคือทำงานเสร็จ2-3 ทุ่มเสร็จปุ๊บก็ต้อง แบบไปทำงานอีกที่หนึ่งต่อในวงเล็บตอนนั้นงานเสริมเป็นดีเจค่ะ
แต่ในตัวของเนื้องานอะก็ enjoy นะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าอยากทำอะเราก้าวเข้ามาเราเป็นคนอยากทำสิ่งนี้เราเป็นคนยื่นใบสมัครมาที่นี่ก็ enjoy กับสิ่งที่ทำมากๆแต่ว่าก็หนักแล้วก็เหนื่อยแล้วก็จำได้เลยว่าคุยกับมาบ่อยมากว่ามันแบบมันหนักมันเหนื่อยมันย่อท้อชีวิตมันยากจังเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยปามาก็จะบอกว่า
เอ้ยไหวไหมลูกถ้าไม่ไหวก็ออกก็ได้นะ
แต่คือตอนนั้นอะมีปณิธานกับตัวเองว่าเฮ้ยเราอะไม่อยากทำงานแบบจุบๆแล้วก็เลิกจุบจิบแล้วก็เลิกอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าแบบยังไงต้องทำงานที่นี่ให้ได้อย่างน้อย1ปีเพื่อเป็นการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำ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 ไปจนครบ1ปีแล้วพอครบ1ปีอะก็ออกพอดีเลย
ออกพอดีเลย
แต่จะบอกว่า 1 ปีนั้นนะคะทุกคนมันเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้มีทุกวันนี้ คือตอนที่เราเรียนจบมาเดบิวต์ใหม่เนี่ยมันเป็นช่วงที่เราอะเรียนรู้ทุกอย่างได้หมดเลยใครๆก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเราดุด่าว่ากล่าวเราให้เราได้ลองโน่นลองนี่ลองนั่นทำโน่นทำนี่ทำนั่น
คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบปูพื้นฐานที่แน่นที่สุดเลย ถ้าเกิดว่าถามไอนะรู้สึกว่างานประจำที่แรกสำคัญมากที่สุด เราต้องเลือกสิ่งที่เราอยากทำเพราะว่านั่นอ่ะจะเป็น career path ของเราเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบเส้นทางต่อๆๆๆไปเลยอะค่ะทุกคน แต่พูดเลยว่าที่ทำงานที่แรกเนี่ยไอสำนึกบุญคุณถึงทุกวันนี้เลยอ่ะ แบบว่าไม่ว่าใครก็ตามแบบรู้สึกว่าแบบขอบคุณที่สอนหนู ขอบคุณที่กล้าสอนหนู คือรู้สึกว่าแบบทุกคำพูดอะมันแบบทุกคนเขาสอนเราอะมันดีมากเลยค่ะทุกคนที่ผ่านความยากลำบากแบบนั้นมา ผ่านความกดดันแบบนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ move มาอีกหนึ่งออฟฟิศก็ยังคงเป็นพนักงานประจำอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยมีบทบาทที่เปลี่ยนไป
ก็คือตอนแรกเราเป็นลูกน้องแบบลูกน้องสุดๆอะแบบลูกน้องตัวเล็กสุดของปลายแถวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพี่ใหม่อะเรามีความเป็นหัวหน้าและมีอำนาจต้องแบบสั่งโน่นสั่งนี่ manage ต่างๆ ซึ่ง
อำนาจอะมันก็จะมีความหอมหวานในช่วงแรกใช่ไหมคะทุกคน ทุกคนย่อมอยากมีอำนาจ ย่อมอยากเป็นคนสั่งงาน ย่อมอยากแบบว่าแบบเธอทำนั่นทำนี่ทำนี่ที่มัน
เป็นภาพบอสอะมันย่อมเป็นอะไรที่แบบว่าสบายกว่าการเป็นลูกน้องอยู่แล้วไอซ์ก็คิดอย่างนั้นแหละ
แต่พอเขาจริงๆคนขาไอรู้สึกว่าการที่เราเป็นบอส การที่เราเป็นหัวหน้า การที่เรามีลูกน้องเนี่ยมันยากกว่าการเป็นลูกน้องอีกค่ะ เป็นลูกน้องนี่ก็แค่ให้ทำอะไรคะแล้วก็ทำตามนั้นปั๊บปั๊บปั๊บใช่ปะแต่พอเราเป็นหัวหน้าโอ้โหความรับผิดชอบมันช่างเยอะแยะมากมายเหลือเกินจังเลย ที่เราต้องแบบว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเองเอาให้รอดใช่ไหมเราต้องเอารับผิดชอบคน อีกตั้งมากมายอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแบบ manage จัดสรรปันสิ่งทุกอย่างให้มันลงเอยอะไม่ใช่แค่ตัวเราและอันนี้มันคือเป็นการจัดสรรคนอื่นๆด้วยซึ่งก็แบบว่าได้เรียนรู้เรื่องนี้ในวัยที่เร็วมากเนี่ยย้อนกลับไปตอนนั้นแบบน่าจะประมาณแบบ23 22 22 23อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราได้แบบเลื่อนขั้นในการมาเป็นหัวหน้างานแล้ว ก็รู้สึกว่าตอนนั้นนะมันมีความหลากหลายมากมายหลายอารมณ์มากเลยค่ะทุกคนด้วยอายุยังน้อยแล้วเป็นหัวหน้าด้วยอะมันก็จะมีความเหมือนแบบเธอทำได้หรือเปล่าเธอเนี่ยนะเหมือนแบบจะมาเป็นเจ้านายฉันอะไรอย่างงี้ก็จะมีบ้างเล็กน้อยแต่เราก็ต้องเหมือนแบบว่าพิสูจน์ตัวเองทำให้ของตัวเองให้ดีความรับผิดชอบตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่เราจะได้แบบพิสูจน์ว่าเราได้เราทำได้อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดจะให้พูดอะค่ะรู้สึกว่า skill การเป็นหัวหน้ากับเป็นลูกน้องมันเป็นคนละ skill เลยอะ
บางคนอาจจะแบบว่าทำงานเก่งมากแต่อาจจะแบบ manage คนอื่นแบบไม่ได้เลยก็มีนะ ซึ่งคิดว่ามันต้องแบบมันต้องถามใจตัวเองเลยรู้สึกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถแบบว่า manage หรือว่าควบคุมคนอื่นหรือว่าแบบว่าจัดการอะไรแบบนี้ได้อะ
ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง step เลยอะที่เหมือนแบบว่าถ้าเกิดจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและการที่จะเติบโตขึ้นอะอยู่ต้องเหนื่อยขึ้นยากลำบากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าไม่เคยผ่านจุดนั้นมา ก็จะไม่มีทางรู้แน่นอน แล้วก็1 2 3ปุ๊บเปลี่ยนผันชีวิตมาสู่การเป็นฟรีแลนซ์จำได้เลยว่าตอนที่ออกจากเป็นพนักงานประจำแล้วเป็นฟรีแลนซ์อะมันรู้สึกแบบโอ้โหช่องว่างหวิว
จำไม่ได้ว่ามันเป็นเดือนมกราคมที่ตารางงานโล่งทั้งหมดไม่มีอะไรให้ทำเลยสักอย่างเดียว นั่นแปลว่าไม่มีเงินเลยสักบาทเดียว
ก็รู้สึกว่าอุ๊ย
ความอิสระโผบินที่ใจฉันต้องการความ manage เวลาได้ความแบบไม่ต้องมีอะไรเป็นภาระ
แลกมาด้วยเม็ดเงินที่ทำให้เรามีความหวิวใจสุดๆว่าเราจะมีเงินไหมวะปลายเดือนนี้เราจะมีเงินกี่บาทเราจะมีเงินเท่าไหร่เราจะมีเงินไหมจะมีคนจ้างเราหรือเปล่าเราจะต้องแบบอะไรยังไงนั่นคือวิธีแรกที่เราเป็นนายของตัวเองและเราต้องชี้นิ้วสั่งตัวเองว่า
ต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่นต้องทำนี่ไม่งั้นจะไม่มีนั่นถ้าเกิดไม่ทำนี่จะไม่ได้นั่นถ้าเกิดไม่ขยันก็จะไม่มีคนจ้าง
ทำงานก็ว่ายากแล้วเป็นหัวหน้าคนอื่นก็ว่ายากแล้วอันนี้เป็นนายของตัวเองยากกว่าเดิมอีกเพราะว่าไม่มีใครมาชี้นิ้วสั่งเราไม่มีกรอบไม่มีเส้นทางไม่มีลู่ทางไม่มีอะไรเลยให้เราอะเราต้องแบบรังสรรค์ create ทุกอย่างเองใหม่หมดเลยไรก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นโชคดีมากๆของไอที่เป็นคนแบบขี้โลภเป็นคนขี้เตรียมวางแผนเป็นคนขี้ขยันเป็นคนที่เหมือนแบบว่ากลัวกลัวกลัวเป็นคนที่มีความกลัวเยอะมากเพราะฉะนั้นคือทำให้ขยันมากซึ่งไออาชีพฟรีแลนซ์ที่ว่าก็คือการเป็น beauty blogger เลยค่ะทุกคนก็คือแบบขยัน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 แล้วก็แบบว่าทำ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 สร้างโอกาสให้ตัวเองให้เยอะมากที่สุดแล้วมันก็เลยเหมือนแบบไอความขยันเนี่ยมันก็ส่งผลมันก็ทำให้เราเหมือนแบบว่ามี feedback กลับมาที่ค่อนข้างดีในวงเล็บอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ขี้กลัวใช่ไหมคะก็ไม่ทำอาชีพเดียวด้วยนะก็คือมีการทำการขายของไปด้วยในเวลาเดียวกันก็คือมี Magic Mesh ที่แบบขายแบบว่าเทปติดตา2ชั้นไปด้วยก็คิดว่า
มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ได้แหละไม่บล็อกเกอร์ก็ขายของมันต้องได้สักอย่างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดได้สองอันก็รวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราคิดแบบนั้นนะ
ก็ผ่านพ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นเจ้าของธุรกิจซึ่งตอนทำ Magic Mesh อะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดนั้นนะเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบว่าไม่ได้มีคนอื่นมันก็มีแค่เราขายของส่งของกันไปผู้ช่วยหนึ่งคนจบแค่นั้นแต่จุดที่รู้สึกว่าเป็นธุรกิจอะคือ Happy Sunday เพราะเราเริ่มจริงจังเราเริ่มลงทุนกับมันเป็นหลักล้านหลายล้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็เริ่มจะมีพนักงานคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คนที่5แล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีค่าใช้จ่ายมันต้องคิดมันต้อง manage มันต้องดูมันต้องอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ย
มันมีเรื่องที่ต้องคิดมากมายมากๆเลยพอมันเป็นการลงทุนนะเราเป็นแบบคนที่แบบเงินออกไปจากเราอะเพื่อที่จะต้องทำให้เงินเนี้ยมันแบบได้เลยกลับมาอุ้ยนั่นแหละเป็นจุดที่รู้สึกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็รู้สึกว่า
มันยากขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นแล้วค่ะทุกคน career path มันคืออีกหนึ่งขั้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็รู้สึกว่าสิ่งที่ประมวลผลออกมาได้เป็นความรู้สึกอะคือความรู้สึกเสียวใจมันรู้สึกว่าแบบไม่รู้ว่ามันจะปังหรือไม่ปัง
บ้งหรือไม่บ้งรุ่งหรือร่วงหรือว่าอะไรยังไงเงี้ยเราคือแบกรับความกดดันความเสี่ยงทุกอย่างไปหมดเลย
ซึ่งตอนที่เป็นพนักงานประจำมันไม่ต้องมีสิ่งเนี้ยมันคือแบบทุกปลายเดือนเราจะมีเงินเข้าแต่เป็นเจ้าของธุรกิจอะเราไม่รู้เราจะมีเงินเข้าหรือเงินออกมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือยังไงขอยอมรับเลยค่ะว่าช่วงปีแรกๆของ Happy Sunday เนี่ย ตัวแดงติดลบเยอะมากมีแต่ใส่เงินใส่เงินใส่เงินไปจนแบบหลายล้านอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันไม่เห็นได้คืนมาเลยเราลงทุนไปท่าเดียวแต่เราไม่มีเงินกลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่เป็นธุรกิจของคนเดียวหรอกนักธุรกิจหลายคนที่ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้เนี่ยเขาต้องเริ่มจากการลงทุนแล้วก็แบบใจอ่ะเป็นคนใจเป็นคนป่าคือมันต้องแบบ ทุ่มตัวทุ่มใจทุ่มเงินลงไปก่อนมันถึงจะได้อะไรกลับมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบเสียวใจมากซึ่งณจุดๆนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพี่ไอเครียดกดดันด้วยเหรอ เออสิคะ <laughs> คือจะบอกว่าที่เห็นไอแบบสดใสร่าเริงบันเทิงเริงใจถ่ายรูปสดใสลงอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยนั่นเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่รู้สึกว่าทำให้โลกเนี้ยมีปัญหาเยอะมากแล้วน้องๆหนูๆสมัยนี้มีปัญหาเยอะมากเพราะว่าทุกคนอะโชว์แต่ด้านที่ตัวเองมีความสดใสไฉไลซาบซ่าไม่เคยมีใครเครียดไม่เคยมีใครทำงานหนักไม่เคยมีใครดราม่าเพราะว่าเราจะโชว์ความแย่หรือในส่วนที่เรารู้สึกว่ามันแบบเป็นเรื่องกระดากใจทำไมนึกออกปะให้คนมาสงสารแบบมาสงสารเรามาแบบสู้ๆให้กำลังใจอย่างเงี้ยมันน้อยกว่าทุกคนย่อมโชว์ part ที่เรามีความแบบ
สดใสเบิกบานชีวิตดีดีเสาร์อาทิตย์นี้กินอะไรดีไปเที่ยวไหนเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ซึ่งเราถึงจะได้คิดว่าไม่ว่าจะเป็นการทำงานรูปแบบไหนก็ตามแต่มันย่อมมีความเครียดความกดดันความอะไรอย่างเงี้ยที่แตกต่างกันออกไปแต่การมีโซเชียลมีเดียที่เราถ่ายแล้วเราเกิดการเปรียบเทียบนี่แหละมันทำให้ใจเราอ่ะมันไม่นิ่งมันไม่มั่นคงเลยค่ะทุกคนมันคือแบบเปรียบเทียบไปหมดอ่ะแบบว่า
ทำไมคนนั้นชีวิตดีทำไมคนนี้ไปถึงนั้นแล้วคนนั้นเติบโตก้าวหน้าคนนี้มีงานของตัวเองนะคนนั้นเขาเป็นแบบนั้นมันทำให้เราเหมือนแบบเฮ้ยหรือเราต้องลาออกตอนนี้เพื่อไปเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่างตอนนี้วะเพราะว่าแบบว่าทุกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจตัวดีอะอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะไอ้รู้สึกว่า
โซเชียลมีเดียมันทำให้เกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นจริงๆนะไอคิดว่าเพราะสมัยก่อนมันไม่มีอะรุ่นไหนก็คือแบบว่าทำงานประจำคือมั่นคงคือเก๋แล้วก็ยิ่งโตขึ้นก็คือยิ่งเก๋ยิ่งรุ่นพ่อแม่เราเนี่ยยิ่งหนักเลยค่ะทุกคนก็คือทุกคนเหมือนแบบมีเส้นทางชีวิตที่แบบแทบจะเป็นเส้นเดียวกันอะเหมือนแบบคล้ายๆกันแต่ว่าทุกวันเนี้ยเด็กรุ่นใหม่ๆที่เด็กกว่าไออะจะมองเห็นความสำเร็จในรูปแบบ
เป็นชีวิตอิสระเป็นชีวิตของฉันเองฉันแบบมี passive income สามารถไปเที่ยวที่ไหนก็ได้อะไรอย่างงี้ก็ได้
ยังไม่พอหลังๆมานี้เนี่ยรู้สึกว่าน้องๆประสบปัญหาเหล่านี้เยอะมากเพราะว่ามีคนชอบสัมภาษณ์ไอซ์ถามไอซ์
DM มาถาม question มาถามอาจารย์ให้ไปสอนเรื่อง
ความเป็นตัวของตัวเอง passion และเป้าหมายของชีวิตที่ทุกคนจำเป็นต้องมีในวงเล็บเหรอ
ของไอคือหรอ
เคยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่น้องๆเด็กๆสมัยเนี้ยกดดันตัวเองเยอะมากแบบว่า
เป้าหมายของฉันในชีวิตคืออะไร passion ของเราคืออะไรการทำสิ่งนี้มันไม่ใช่ passion ของเรา
เฮ้ยไอจะบอกว่าไอไม่รู้ว่าไอคิดถูกหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าบางอย่างอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าได้ดั่งใจเราไปซะหมดแบบว่าตรงตามใจเราไปซะหมดเป็นสิ่งที่เรารักอยากจะทำเป็นเส้นทางที่เราอยากจะไปขนาดนั้นทั้งหมดตลอดเวลาเพราะถ้าเกิดมาถามไออ่ะไอก็ไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตอะไรนะคะทุกคนจริงๆแล้วอะคือไม่ได้มีเป้าหมายแบบยิ่งใหญ่อลังการแต่จริงๆแล้วว่าไอก็มีไอก็เคยพูดว่าไออยากมีความสุขในทุกๆวันซึ่งไอสิ่งเนี้ยแหละมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเป็นเป้าหมายที่โคตรยิ่งใหญ่เลยอะซึ่งจริงๆแล้วอะไอเองก็บอกเลยนะมันก็แบบมันก็ไม่ได้มีความสุขทุกวันขนาดนั้นมันก็คือมีแบบมันมีสุขแล้วก็มีทุกข์แล้วก็มีเรื่องเครียดอะไรบ้างเป็นธรรมดา ส่วน passion ในการได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยบางทีแล้วว่าเราจะต้องแบบอดเปรี้ยวไว้กินหวาน หรืออดทนทำในอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ชอบมันขนาดนั้น รู้สึกไม่ได้แบบว่า joy เวอร์อะไรขนาดนั้น เพื่อที่มันจะได้ไปสู่อะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าบางทีอะน้องๆที่พบเจออะต้องการมันเดี๋ยวนี้อะ
เหมือนแบบฉันไม่พร้อมที่จะมีความทุกข์เลย ไม่พร้อมที่จะกดดันเลย ไม่พร้อมจะเศร้าเลย เพราะว่า
ฉันต้องการจะมีความสุขทุกวันไง วันนี้มันมีความสุขไปว่ามันไม่ใช่แล้วมั้งจนรู้สึกว่าหุย
มันไม่จริงหรอก มันไม่น่าจะมีใครมังคาที่แบบว่าทุกวันในชีวิตอะมีความสุขหมดเลย
ไอรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการ manage อารมณ์ตัวเอง จัดการอารมณ์ตัวเอง จัดการการทำงาน จัดการการแบ่งเวลา เพราะส่วนตัวไอพูดเลยนะว่าทุกวันที่เห็นไอแบบสดใสร่าเริงอ่ะ มันมีเรื่องที่ไอไม่ได้บอกทุกคน ไม่ได้เล่าให้ฟังเยอะมาก แต่รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการแบบ manage จัดการอารมณ์ของตัวเอง จัดการเวลาของเราให้มันแบบให้มันดีอ่ะ
การเรียนมันต้องมีตั้งหลายปี มหาลัยก็ต้องตั้ง4 ปีทำอะไรมันต้องใช้เวลาหมดเลย แต่ทำไมเวลาบางทีเหมือนทำงานแล้วไม่ถูกแต่แบบมันปุ๊บปุ๊บแบบไม่อะไรอย่างเงี้ย
เราอาจจะต้องใจเย็นๆ หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็มองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้นว่าทุกอย่างมันแบบมีทั้งดี มีทั้งไม่ดี มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ มีทั้งได้ มีทั้งเสีย สิ่งที่หวัง สิ่งที่เป็น มันมีทุกอย่างแบบ2ด้านเสมอ และจริงๆ มันไม่ใช่แค่2ด้านค่ะทุกคน มันมีหลายด้านหลาย angle มากๆ ซึ่งรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องทำอ่ะคือมันก็คือการ balance แหละว่าคือเหมือนแบบเราจะ balance ตัวเองยังไง จะจัดการอารมณ์ จัดการความรู้สึกของเรายังไง และทำให้เราได้เหมือนแบบได้ไปต่อในเส้นทางที่มันแบบควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย โดยที่อย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไปว่า
ฉันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เท่านั้นต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้
บางทีอ่ะไอรู้สึกว่าที่มาถึงทุกวันนี้ได้อ่ะไอเบลอๆทุกคนไอไม่ได้แบบว่าวางแผนมาเข้าใจปะฉันก็แค่แบบว่าอดทนกับอะไรบางอย่างที่ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะนำมาซึ่งอะไรอะไรเงี้ยแต่พูดตามตรงนะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบอดทนกับอะไรบางอย่างค่อนข้างนาน
วกกลับไปบังคับให้ตัวเองว่าแกห้ามลาออกจนกว่าจะครบ1 ปีเพื่ออะไรนึกออกปะ
แต่อย่างที่บอกเลยว่าตอนนั้นอะตั้งกฎนี้เพื่อแต่ก็ขอบคุณตัวเองที่แบบว่าทำให้เราได้แบบอดทนกับอะไรบางอย่างสู้กับอะไรบางอย่างจนแบบสุดทางจริงอะเคยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันทำให้เราได้รู้จักตัวเองเยอะขึ้นและทำให้เรามีความแบบอดทนต่อความกดดันได้เยอะมากค่ะพูดอยู่อย่างเงี้ยทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยต้องการจะบอกอะไรคะคือส่วนตัวไอก็แบบไม่รู้จริงๆนะไว้อัดคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะบอกอะไรไอแค่รู้สึกว่าไออยากแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่ว่ามันแบบมันมีอะไรมากมายเต็มไปหมดเลยรู้สึกว่าแบบว่าเผื่อมันจะมี part ไหนบางช่วงบางตอนไหนที่ช่วยใครสักคนที่อาจจะรู้สึกอะไรบางอย่างแบบไอที่เคยรู้สึกอยู่ได้บ้างอะถ้ามันช่วยได้แค่แบบนิดเดียวรู้สึกว่าคลิปนี้มันน่าจะแบบตอบโจทย์สิ่งที่อยากทำแล้วล่ะแต่จะเล่าให้ฟังว่าแรงผลักดันที่ทำให้ไอมากดอัดคลิปนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าล่าสุดเลยมีน้องในออฟฟิศของไอลาออกไปอีก2คนนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นเพราะว่า
ไอซ์รับคนเข้ามาทำงานเยอะมาก แล้วก็มีคนออกแล้วก็จากไปอะค่อนข้างเยอะอยู่ คือมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้างแล้ว แต่รู้สึกว่า
ครั้งนี้มันทำให้ไอรู้สึกต้องพูดเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่น้องพูดออกมามันเหมือนกันเป๊ะเลยทุกคนน้องก็คนในวัยเดียวกันแล้วก็พูดในสิ่งแบบเดียวกันซึ่งในวงเล็บก่อนอันนี้ก็มีลาออกไปคนสองคนซึ่งก็พูดอะไรประมาณเดียวกันน้องเขาก็อยากออกแต่เขาก็รู้สึกผิดที่เขาต้องออกอะไอก็รู้สึกว่าวิ
เอ็นดูอ่ะเหมือนเอ็นดูอ่ะคือน้องเขาบอกว่าเขาทำงานแล้วเขารู้สึกกดดันตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกไม่มีความสุขเลยรู้สึกว่าเศร้าทุกครั้งที่ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งไอ้ฟังแล้วว่าในมุมของนี่เป็นนายจ้างอะไอ้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้องต้องออกแหละเราไม่มีสิทธิ์ไปทำให้ชีวิตใครเขาทุกข์ทรมานเศร้าทุกข์ตมขนาดนั้นแต่ในมุมของไอที่เคยเป็นพนักงานประจำไอก็รู้สึกว่าแบบ
ตอนนั้นชีวิตเรามันก็ดูยากลำบากจริงด้วยละวะแต่เราก็คือพึบเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แต่นั่นแหละไอรู้สึกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้เกิดความรู้สึกมากมายหลายอย่างมาเลยว่าแบบว่า
เราทำให้น้องเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอเหมือนแบบทำไมการทำงานมันถึงแบบเศร้าได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ฟังนี่ในฐานะของคนที่เป็นพี่เป็นคนที่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกรู้สึกว่าไม่ไหวหรอกต้องแบบต้องจากไปแล้วล่ะแต่อีกความรู้สึกหนึ่งของไออะก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอว่ามันไม่น่าจะมีงานไหนในโลกนะที่เรารู้สึกแบบว่า
มีความสุขทุกวันที่ฉันได้ตื่นมาทำงานว้าวดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าสิ่งที่ไอทำอยู่ตอนนี้ก็แลดูจะใกล้เคียงกับสิ่งนั้นที่สุดแล้วแต่ก็บอกตรงๆนะคะว่ากว่าที่เราจะรวบรวมดมปานแต่งหน้าทำผมจัด setting ให้เรามากดอัดหนึ่งทีนี้เนี่ยไอก็ดีลกับตัวเองเยอะเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยมีความสุขตลอดเวลาก็เลยรู้สึกว่าอยากมาแชร์ว่าไอว่ามันอาจจะไม่มีงานไหนหรือเปล่าที่มันแบบว่ามีความสุขทั้งหมดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือทุกคนคิดว่ายังไงเนี่ยแหละเป็นประเด็นที่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้แบบได้มาพูดคุยกันเพราะที่บอกว่าเคยรู้สึกว่าอาชีพที่ไอทำอยู่อ่ะมันแลดูสดใสเบิกบานร่าเริงมากเลยมันดูแบบนี่แหละแบบสิ่งที่ฉันอยากเป็นมีความสุขทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็เป็นภาพที่ทุกคนเห็นในโซเชียลมีเดียไงแต่มุมที่ไอทำงานดึกเครียดโคตรก็ไม่ได้มาแชร์ไม่เคยแชร์มีใครเห็นไอถ่ายคลิปเครียดบ้างไหมไอก็ไม่ถ่ายรู้สึกว่าตอนนี้ฉันเครียดอยู่ก็ฉันเครียดอยู่ไม่มีอารมณ์พูดนึกออกปะก็เลยรู้สึกว่าแบบมันหรือมันผิดเพราะเราที่เราแบบว่าแชร์แต่มุมที่สดใสเวลาเครียดก็ไม่ถ่ายเวลามันท้องฟ้ามืดยังไม่ถ่ายเลยฝนตกยังไม่ถ่ายเลยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้คนเข้าใจผิดว่าเรามีแต่ความสุขหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
คลิปนี้เลยอยากมาบอกว่าไม่ใช่นะมีความทุกข์บ้างอยู่นึกออกมาน้องๆออกไปก็เครียดเหมือนกันนะหาคนใหม่หายังไงหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกมานั่นแหละค่ะทุกคนก็อะไรประมาณนี้นี่ก็คือเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แบบอยากเล่าอยากถามอยากชวนคุยอยากปรึกษาอยากให้ทุกคนมาคุยกันอยากเนี่ยคอมเมนต์ข้างล่างนี่มันคอมเมนต์ได้อะมาคอมเมนต์แม้ว่าแบบว่ามีใครแบบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรืออะไรยังไงในจุดไหนของ part ไหนของในวิดีโอนี้บ้างนะคะรู้สึกว่าอยากแบบให้มีพื้นที่ทุกคนได้คุยกันแล้วก็ใดๆเลยอะคือไม่แน่ใจว่าจะมีใครดูคลิปวิดีโอนี้ไหมอีกแล้วเพราะมันยาวมากแล้วก็เป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่ามีเรื่องอยากเล่าให้ฟังอีกเต็มเลยคือเมื่อกี้พอจบตอนในท้ายรู้สึกว่าอยากพูดถึงสิ่งหนึ่งที่ไอเรียนรู้มาก็คือสิ่งที่เรียกว่าอิคิไกมันคือเป็นแบบ motto ของชาวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ยาวอยู่เหมือนกันก็จริงๆก็เป็นวิดีโออะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะวันนี้ก็ลองมาเล่าให้ฟังกันเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันค่ะไอรออ่านคอมเมนต์ของคลิปนี้มากๆนะคะแล้วก็ยังไงเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะแล้วก็สำหรับน้องๆทุกคนที่อาจจะเด็กกว่าพี่ไอหรือเป็นรุ่นพี่หรือว่าเป็นโตกว่าก็ได้อะแต่ถ้าเกิดว่าใครกำลังแบบว่าประสบปัญหาชีวิตเครียดอยู่จะเอาไงกับงานชีวิตจะเป็นทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยไอจะขอบอกว่าทุกคนเป็นหมดไอเองก็เป็น
ที่มานั่งพูดอยู่นี่ก็คือไม่ได้ว่ามี ทางออกให้ชีวิตของตัวเองนะอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ life coach อยากจะคุยกับโค้ชมากเลยตอนนี้คือแบบว่าฉันควรยังไงดีคะอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆเลยอะเลยรู้สึกว่าคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อยว่าอะไรยังไงอะไรอย่างงี้เนาะ
ทุกคนก็ยากที่สุดในจุดที่ตัวเองอยู่ปัญหาต่างๆกัน แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนรวมถึงเป็นกำลังใจตัวเองด้วย ก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีมีความสุขมากกว่าความทุกข์แล้วก็ strong แล้วก็ผ่านพ้นทุกปัญหาผ่านพ้นทุกอุปสรรค แล้วก็มีจิตใจที่มั่นคงแข็งแรง มีตัวตนที่แข็งแกร่ง แล้วนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแหละสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สู้ๆนะทุกคน